พร้อมรถก็ต้องพร้อมด้วยนะครับ อย่าลืมเติมลมยาง ตอนออกเดินทางครับผม ตรวจสภาพรถให้เรียบร้อยครับ
ซื้อของในแมคโคร เป็นการเดินห้างที่ช้า ที่สุดเท่าที่เคยเจอ เดินซื้ออะไรคะ
ซื้อของสดครับว่าทริปนี้เมียให้เงิน มา 3,000 บาทครับ ต้องใช้ให้พอดีครับ รวมค่าน้ำมันแล้วด้วย
เสร็จแล้ว กางเสร็จแล้วค่ะทุกคน
เรามาดูห้องน้ำกันบ้างนะครับห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำแบ่งชายหญิงนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นของผู้หญิงนะครับห้องจะมีห้องอาบน้ำนะครับ2ห้องครับ ห้องส้วมนะครับ3ห้อง ห้องของผู้ชายก็เช่นกันนะครับ ห้องส้วม3ห้องอาบน้ำ2ห้องอาบน้ำนะครับ ทั้ง2ฝั่งจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ ก็มีเครื่องทำอุ่นทั้ง2ฝั่งเลย
จะรู้ว่าทำไมเธอไม่เป็นเหมือนเดิม
5 โมงจะครึ่งแล้วครับทุกคนกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาถึงที่นี่ก็ประมาณสัก บ่ายสาม กว่าจะตกลงกลางหาพื้นที่อะไรเงี้ยครับ ก็ มาสัก4เกือบ4 โมงแล้ว ก็กลางมาตอนนี้5 โมงจะครึ่งก็ชั่วโมงครึ่ง ประมาณชั่วโมงครึ่งครับกางเต็นท์จัดของ ก็ 90% แล้วครับขอพักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดู กิจกรรมตอนค่ำกันต่อครับ โอเคครับ
เมนูอะไรคะวันนี้
หมูย่างครับ ว้าว
หมักเสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้ใช่ไหมคะ
ทิ้งไว้ก่อนนะครับ10 นาที
โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนย่างเลยนะคะ
หนวด
ลาออกเลยดีกว่าได้เที่ยวเยอะดิ
อุ๊ยอยากจะบอกว่า
คอหมูย่าง
คอหมูค่ะคอหมู คอหมูร้อนๆค่ะ
ไม่ลงมาก็เหมือนไม่มาด้วยกันหรอวะ
เป็นของ ผู้คน
อ่อนนะ
ผู้คนตั้งแคมป์ มาม่า
ใช่
นี่เลยเหรอมาม่า
ไม่หนู
มันง่าย
กินมาม่าตลอด
ง่าย
คือหนูเป็นคนชอบกินมาม่าแต่ รอบนี้คือไม่ต้องมีเส้นมากก็ได้
มาม่าไส้กรอกจบ ไข่
เอาน้ำไปทิ้งมันเย็นแล้ว
เก็บหมดเลย ขยะ
นี่ไงช้อน
ไม่เอา
เหมือนไส้
พี่เอาบัตรประชาชนมาเปล่าพี่เอก บัตรประชาชนมาเปล่าพี่ ผมมีเกมให้เล่นครับผม
เกมไปเลย
เอาแล้วครับ
อ๋อมาเล่นเกมแล้ว
ผมมีเกมให้เล่นครับ
น้องครับ
ครับ
อยู่ในเต็นท์
ขอกติกาก่อนเลยครับ
เออใช่ใช่เห็นอ่อยมาตั้งหลายวันแล้ว
เล็กๆน้อยๆมาให้นะครับผม เป็นเมาส์ Logitech Gaming G102
เย็นเฟส
ไม่น้อยเนี่ย
เย็นเฟส
เมาก็คือเมา
เมาคือปากปะ
ไม่ใช่
ผมอยากได้เลขทั้งหมด3ตัวง่ายๆก่อน ถ้าใครมีเลขดังที่ผมบอกในบัตรประชาชนนะครับผม
ผมมีพี่
ต้องไปเอา
ผมมีพี่
เราจะได้นะครับจะได้
กระเป๋าดำนะ
เฮ้ยไปเอาบัตรประชาชนมาค่ะไปเอาบัตรประชาชนมาค่ะ
ได้หมดเลยครับ
พร้อมหรือยังเอ่ย
ยากใส่แว่นได้ไหมคะ
โอ้ยเดี๋ยวเบิ้งไหนก็ได้
จะให้กรรมการตรวจสอบให้ครับ เลขแรกนะครับผมที่ผมต้องการ
ข้างหน้าหรือข้างหลังครับ
ตรงไหนก็ได้ครับขอให้มีเลขนี้อยู่ในบัตร
โอเคครับ
ผมชอบเลข2ครับ
มีไหมมีไหม
มี
จบ
มีเหรอ
มี
จบเลย
มีปะวะ
พี่เอกมีไหมครับเลข2
ไม่มีครับ
ไม่มีสักเลขเลยเหรอ
ไม่มีครับ
เจ็บ
มีพี่เอกคนเดียวเหรอครับ
ยังไม่จบยังไม่จบขอสามเลขยังไม่จบขอสามเลข
มีสองแล้วหนึ่งอันนี้ได้หนึ่งแต้ม
ขอสามเลข
เป็นคนเขียน
เลข7ครับ
7ค่ะ
ก็มีค่ะ
เอาแล้ว
ไม่มีพี่มั่วว่ะ
ผมมีครับ
สอง
แต้มเดียวแต้มเดียว
ผมมีครับ
อดเลยทีนี้
ผมมีครับ
พี่เอกไม่มีเลยเหรอครับ
มีแต่7 สองไม่มี
ผมมีครับ
งั้นผมขอเลข9ครับ
เรียบร้อยไม่มี
เกิดเลย
มี9ค่ะอันนี้สองแต้ม
เลขต่อไปนะครับ เลข
8ครับ มีครับ
พี่นี่2แต้มแล้วอ่ะ8
8 4 8 4
โอ้จบ
8 2ตัวด้วย
มีแปดค่ะมีแปดค่ะ
ตัวด้วย
โอเคพี่เอกครบแล้วครับ3เลข
พี่เอกเขา3แล้ว
พี่เอกเขา3
พี่เอกแค่2พี่เอกแค่2
พี่เอกแค่2
พี่เอกชนะครับผมเกมนี้พี่เอกชนะมา
โอ้ตบมือครับ
2ตัวไม่เกี่ยวโด
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปไปไหนครับ
ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนะครับ
กดติดตามเพจไอ้จุดตาม YouTube ไปด้วยพี่
ไปไหนไปกัน
ไปไหนไปกัน
Let's go ThaiLand
Let's go เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีเสื้อ
ใช่
เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีเสื้อค่ะ
มอไซค์คันเดียว ไปไหนไปกันมอไซค์ ทุกคนเราจะมาใส่ชุด น่ารัก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เปลี่ยนไปอีกคนนึงเลยอ่ะ คนที่นี่ป่ะเราอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ อันนี้ผ้าถุงเราใช่ไหม
แต่ว่าเราซื้อใส่บาท100 บาทแล้วเราก็จะได้ฟรีแล้วจะมี300ไปส่งที่สะพานเลยครับเพื่อนๆมาเที่ยวกันได้ใช่ครับโอ้โหดีมากเลยครับ โอ้มาเลยครับเพื่อนๆ
เฮ้ย
หน้าก็เหมือนเนาะ
เฮ้ยมาโต
เปลี่ยนหน้าให้ด้วยเหรอ
เปลี่ยนหน้าให้ด้วย
คนที่นี่คนที่นี่
ใส่ปุ๊บเป็นนี่เลย
พี่บอกไม่ต้องใส่กรรมมาใส่ปุ๊บเปลี่ยน มีของนะ
มายิ้มแล้ว
จับตรง
ทิมตรงพุงพี่รู้ไหมทิมตรงไหน
ไม่รู้ว่าไม่ค่อยได้จิ้มพุงส่วนใหญ่จิ้มตรงอื่น
ตรงหน้าเหรอ
แม่ค้าเขินแล้ว
แม่ค้ายิ้มหวานนะ
หวานจริงเปล่า
โทรศัพท์ยังไงเหมือนกันเหมือนกัน
ออกสื่อได้ไหม
หวาน
นี่คือวิธีการหยิบโทรศัพท์
การหยิบโทรศัพท์
แต่กระเป๋าก็มีก็ไม่เอากระเป๋าด้วยนะ
ไม่เป็นเหมือนกันหนูก็ทำเมื่อกี้
คนเรามันต้องมี ผิดพลาดกันบ้าง
เรียบร้อย
สนใจได้นะพี่
อันนี้กิโมโนเหรอ
เอาไหมพี่เอาไหม
ไม่ใช่
สนใจได้นะชิ้นละ100มีของถวายพระด้วยนะ
ไม่ใช่
นั่นแหละ
มีรถไปส่งแล้วพี่มีรถไป
ช่วยกันทำมา
มีรถไป
ส่งแล้วพี่
หากินเฉย
ส่งด้วยนะพี่
มีรถไปส่งที่สะพานแล้วพี่
มีรถไปส่งด้วย
ไปขายของแล้ว
เนี่ยเป็นไง
ไงล่ะ
แต่
ว้าว
มาแล้วไม่แต่งมันก็ไม่ใช่
เฮ้ยพี่เบิร์ดมีเชื้อ
นี่ถ้ายาวมียาวมาหน่อยคืออะไรก็บ้า ถ้ายาวมาหน่อยแล้วมันกิโมโนตอนที่อยู่ฮอกไกโด
<laughs> โอ้ เคยไป
ไอ้นั่งกินนมฮอกไกโด
<laughs>
ยัง
ไปเลย
บาท
หนูถ่ายให้ไหมพี่
ขอบคุณค่ะ อ่ะ แล้วยังไงก่อนใส่บาตรยังไงอ่ะ
เอา เป็นคนไทยหรือเปล่า
อธิษฐานก่อนนะคะ
หรือเปลี่ยนแล้วไปใส่ชุดปุ๊บใส่บาตรได้เลยนะ
เข้ามาเลย
คนละชุดคนละชุด
อ๋อคนละชุด
คนละองค์
อ๋อคนละองค์องค์ละชุด ว้าย
ผู้ชายสั่ง
ได้เลยค่ะ
เออ พี่เอกอธิษฐาน
ร่วมกันนี่แหละร่วมกันนี่แหละอันเดียวนี่แหละ
อ่ะกับพี่
นั่งสินั่งสิ
อาวันวะปุราปาริปุเรติสาคารัสวะเมวะโย อินาปุตานังปะ
ค่ะ
นะ สุปนารัตโยตมณิโชติลาโตยะถา
อภิวาทนาสีเลสเนจาวุฒาปจายโนจัตตารโอ Dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
โอเคก็ สะพานมอญนะครับ เช้านี้ แสงแรกของเราก็คือการ ทำบุญใส่บาตร นะครับ แต่งตัวมอญ เดินเล่น สะพานมอญ ก็เป็นวิถีชาวบ้านที่ราบเรียบอะนะครับ การทำบุญใส่บาตรมันก็เป็นปกติอยู่แล้ว เราชาวพุทธเราก็ทำบุญใส่บาตรปกติอยู่แล้วครับ เรื่อง ของการท่องเที่ยวเรื่องอะไรเงี้ยครับ ก็ น้องๆที่นี่หรือว่าทุกคนที่นี่ที่ มีอาชีพ เกี่ยวกับ การท่องเที่ยว ก็อยากให้ทุกคน ช่วยอุดหนุนพวกเขาบ้างนะครับ อย่าไปรำคาญเขาเลยครับมันเป็นอาชีพ ที่เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาได้ครับ เล็กๆน้อยๆถ้าพอมีกำลังก็ ช่วยกันได้ครับ ฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งบ้านมอญนะครับ จะมีของขายเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เราโทรหาน้อง อีกคนนึงครับ <coughs> เขาบอกว่าเขา พักที่นี่ ป่านนี้ยังไม่เจอเลยครับ
แต่เราก็หา กันจนเจอ
หลังจากข้ามมาจากสะพานไม้นะครับผมเราก็จะมาเจอตลาดมอญนะครับ ตลาดวันมอญ ก็ เช้าๆก็จะมีโจ๊กขายนะครับ ขึ้นชื่อ ก็คือโจ๊กร้านชื่อโจ๊กนั่งยองครับผมโจ๊กนั่งยองค่อนข้างที่จะ คนเยอะนะครับ
เดี๋ยวเราเรียกน้ำตัวห้านะ
เรากินมา
ขอยืมก่อนก็ได้ <laughs> ขอยืมก่อนนะพี่
มาแล้ว
มีการยืมขิงกับผักโต๊ะข้างๆมาก่อนนะครับ ยืมมาขิงพี่เอกบอกว่ายืมมาขิง
เบิร์ดเอาเปล่า
เอาครับ
เบิร์ดไม่ต้อง
เรื่องการเอานี่ขอให้บอกผมเอาขอบคุณครับ น่าจะกินไม่พอเนยไม่น่าจะกินไม่หมดนะ มันมีพริกมอนไหม เอามาฝั่งมอนแล้วกินพริกไทย
นี่ไง
มาใส่บอกนะพี่
โอ้ ดีนะ
เป็นทางลงไปขึ้นเรือครับ ได้ครับ แต่อย่าขย่มมาก
พี่เบิร์ดจมเลยอ่ะ เย้
บอกจะไม่ได้ก็อีพวกมึงมาเดินกบแกบกบแกบนี่แหละ
ทำอะไรครับ
นั่งยองทำอะไรครับ
นั่งหลบแดด
พี่เอหลบได้ด้วยเหรอ
ระวังแดดเลียตูดนะครับ
เฮ้ย ไม่ได้คนละแดดกันครับ
หมายถึงว่าแดดมันส่องก้นนะครับมันร้อนเห็นใส่เสื้อเอวลอยกันทั้งคู่
อย่าหันตูดให้แดด
เดี๋ยวมันจะร้อนก้นใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมันจะเสียววาบเสียววาบ
ออกมายังอ่ะ โอ้โหร้อนท่าเรือเนี่ย เห็นอยู่ ว่ายข้ามมาก่อนได้ไหม ลากเรือออกมาเลย โอเคแค่นี้แหละ ไปขึ้น
ว้าย โอ้ let's go ไป
ตอนนี้เราก็ได้มาขึ้นเรือแล้วนะครับเรือ ที่เราจะพาเราไปดู วัด นะครับจริงๆมันจะมี ให้ไป3วัดแต่ว่าวันนี้นะครับวัดหนึ่งวัดก็คือเป็นวัดจมน้ำนะครับมันจะจมน้ำอยู่เราก็ไม่สามารถที่จะดูอะไรได้ แล้วก็เป็น2วัด 2 วัด เดี๋ยวจะเป็นวัดอะไรก็ที่แรกก็ รอติดตามนะครับรอดูครับ มีความรู้สึกยังไงบ้างครับในการนั่งเรือ เสียวโอ้โหเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าเสียว ว่าอะไรกันเนี้ย
ใช่
โอเคครับ วัดสมเด็จเก่า มีบันไดกี่ขั้น แล้วเดี๋ยว เรามานับกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ขั้นนี้เลยนะครับ แต่ผมจะไม่นับธรรมดานะครับผมจะวิ่งไปนับไป เห็นไหม โอเค ไปครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34ขั้นครับผม นี่ครับมาดูในโบสถ์กันครับผม ถอดรองเท้าก่อนนะครับ สัมผัสแรกที่ก้าวเท้ามาในโบสถ์คือ รู้สึกสงบและเย็นครับ ในโบสถ์นี้จะมี พระพุทธชินราชนะครับ เป็นพระประธาน โอเคครับครบ2วัดแล้ว
ชื่นใจไหม
ไปกันต่อเลย ตอนนี้เรา พาทุกคนมาเดินตลาดถนนคนเดินนะครับ สังขละบุรี ถนนคนเดินสังขละบุรีมาดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง
นั่งเลยนั่งเลย
อยากกินยำก็สั่งได้นะคะ มียำพม่าหมูรวนยำพม่าทับทิมพม่า
เอาไหมเอายำพม่าหมูล้วนไหม
ลองดู
เออเอาที่หนึ่งค่ะ
อย่างวะนี่
เอา
มันมีแต่เรื่องแบบว่า
ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดเหมือนพะโล้ พะโล้พะโล้พะโล้ที่ไม่เปื่อย
อ๋อพะโล้เป็นพะโล้ที่ไม่เปื่อย
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เราก็มาเจอร้านที่เราเคย มาเมื่อหลายปีที่แล้วครับ เป็นหมูจุ่มพม่า นะครับหมูจุ่มพม่า ไม้ละ1 บาทครับ ก็จะอยู่ กลางถนนตรงนี้อยู่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ ครับหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ ใครผ่านไปผ่านมาก็ช่วงเย็นๆแวะมาได้ครับ แต่เมื่อคืนผมมาแล้วปิด มาประมาณ2 ทุ่มกว่าปิดแล้ว ใครอยากกินก็รีบมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาครับ อันนี้จะเป็น ปอด หู ไส้ ปอดหูไส้ นะครับ หัวหมูอะไรพวกนี้ครับ กิน มีน้ำจิ้ม เหมือนน้ำจิ้มหมูกระทะนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
คืออะไรอ่ะโอ้โห
มันก็คือส่วนสักอย่างนั่นแหละของหมูน่ะ
แล้วก็จะมีพริกกระเทียมให้ครับ มองไปมองมานึกว่าเครื่องขาหมู เป็นไงครับ
มีไหม
ลองไส้นะไส้ จิ้มน้ำจิ้ม สีแดงนี่ก่อน ก็คือ เหมือนไส้หมูพะโล้ครับ ไส้เหมือนไส้หมูพะโล้ ก็น้ำจิ้มก็
มันไม่ร้อนร้อนร้อนไม่ร้อน
ออกทางแนวหมูกระทะได้ครับน้ำจิ้มที่ผมจิ้ม เดี๋ยวผมขอลองไส้เหมือนเดิม แต่ว่า เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด ซีฟู้ดนะครับ
อะไร
ความเปรี้ยวมาตัดความคาวของตัว หมู
เหมือนขาหมู
ใช่ใช่
เนี่ย
ก็บอกว่าเหมือนขาหมู
อรรถรสคล้ายๆขาหมูครับ แล้วก็เหมือนพวกพะโล้หรืออะไรอย่างงี้ครับ แต่ว่า จะมาตัดความรู้สึกก็อีตองน้ำจิ้ม
มันน้ำจิ้มเปรี้ยว
มาตัดความรู้สึกเราตอนน้ำจิ้มครับ อยู่ไหนครับ
31ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกินอย่างอื่นกันต่อดีกว่าครับ ฝนใกล้ตกครับทุกคนฝนใกล้ตก เราอาจจะมีเวลาเดินไม่มากนักครับ ฝนใกล้ตกแล้ว พยายามหาของกินกลับไป กินที่เต็นท์นะครับ
โอ้โหตาตา
คืออะไรอ่ะ
ซื้ออะไรสักอย่างไม่รู้ชื่อ
มันคืออะไรครับ
เขาเรียกว่าอะไร
วันปีอันนี้หอมใหญ่
หัวปี
หัวปีกับหอมใหญ่ทอด
แล้วเมื่อกี้มีอะไรนะถั่วงอก
ค่ะ
กินกับทอดกินกับอันนี้
ผักทอด ใช่คนไทยผักทอด
ก็คือผักทอด
ประมาณนี้เขาเรียกว่านาปองโจ
นะปองโช
นาปองโจ
นบองโจ
นะบองโจ
นบองโจ
เออเองพูดชัดเองไปอยู่ ผมตามหาร้านไอ้ร้านขนมหวานพม่าไม่มาเหรอ
ขนม
ไอ้ที่เป็นวาฮาลาอะไรวา ฮาลาวาอะไร
อ๋อฮัลโหลอ่ะคือยาวเลยค่ะแบบนี้ อ๋อเขาไม่ได้เปิด
เขามีเจ้าเดียวครับ
ทุกอย่างที่นี่ส่วนใหญ่จะเจ้าเดียวหมด
เจ้าเรายาวแล้วฮัลโหลอ่ะ เมื่อเช้านี้มาขายตอนนี้
โอ้
วันนี้วันเสาร์เขามาขาย
โอเคขอบคุณครับ ฝนตกแล้วครับผม อาจจะเดินได้ไม่ทั่วครับฝนตกแล้ว ลาก่อนนะครับลาก่อน ลาก่อนครับสังฆา แล้วพบกันใหม่นะครับทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย